การเมือง
วันก่อนเราสัมภาษณ์พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย
เสรีรวมไทย
จำได้ใช่ไหมครับวันนั้น
โอ้โห
เสรีพิศุทธ์ แฉ
ลูกน้อง
ลูกน้องตัวเอง
ใช่ค่ะ
ลูกน้องที่ชื่อ
ธนพรค่ะ ธนพรนะคะ โสมทองแดงนะคะ เป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคเสรีรวมไทยค่ะ
เป็นอดีตรองหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยและ
ใช่แล้ว ถูกปลดไปแล้ว
เป็นอดีตรักษาการหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยยุคแรกๆยุคแรกๆยุคแรกๆคุณเสรีพิศุทธ์ก็แฉลูกน้องเก่าของตัวเองมากมายแก่กองทีเดียวตั้งแต่เรื่องยักยอกเงินค่าสมาชิกพรรคตั้งแต่เรื่องเป็นคนขี้ยืม
ตอนเริ่มแรกยุคแรก เธอรักษาการหัวหน้าพรรคค่ะ ยืมเงิน
เป็นคนขี้ยืมยืมแล้วไม่ค่อยใช้คืนโอ๊ยเยอะแยะมากมายแก่กองทีเดียวนิสัยไม่ดี
ยืมเงินแล้วไม่ค่อยคืน ประมาณนั้น
คุณธนภร โสมทองแดงวันนี้ยังเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ของเสรีรวมไทย ตัดสินใจแฉกลับขอพื้นที่แฉกลับเราก็บอกว่าเราเป็นสื่อเราเป็นกลาง ถ้าจะขอชี้แจงเราก็เปิดพื้นที่
ใช่เพราะเรานำเสนอด้านหนึ่งไปแล้วเพราะนั้นก็ต้องฟังอีกด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้จะไปฟังคุณธนภร โสมทองแดงสสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณธนพร
สวัสดีค่ะคุณธนพร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ดนัยคุณรัตน์และผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะ
ครับครับ ครับอย่า
โอ้ นกตื่นเต้นมากเลยนะคะที่ได้ออกรายการนี้นะคะ
ผมก็ตื่นเต้น
<laughs> โดยส่วนตัว
ที่ได้สนทนากับรักษาการหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย
ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะดิฉันเนี่ยนกเองเนี่ยเป็น FC ของพี่ดนัยและคุณรัตน์นะคะ
โอเคโอเค
แต่ต้องขอบคุณมากค่ะที่ให้โอกาสดิฉันเนี่ยได้มาขอความเป็นธรรมในสังคมนะคะ
โอเคโอเค โอเค โอเคโอเค
ประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยกระทบความรุนแรงต่อสภาพจิตใจของครอบครัว
ครับ
พี่ๆและหลานๆเพื่อนฝูง
ครับ ครับ
ที่สำคัญที่สุดคือความรู้สึกของพี่น้องประชาชน
ครับ โอเค
รวมไปทั้งพระเดชพระคุณเจ้าหลายๆองค์ที่เมตตาสสนกเสมอมานะคะ
โอเค โอเคถ้าฉะนั้น
เข้าประเด็นเลย เข้าประเด็นเลยดีกว่าเข้าประเด็นเลย
คุณธนพร ขอรู้จักสักนิดหนึ่งธนพรเป็นใครมาจากไหน
ทำอาชีพอะไร
อยู่ๆมาช่วยเสรีรวมไทยในการตั้งพรรคได้อย่างไรเป็นใครมาจากไหนครับ
โอ้ยคุณดนัยคะจริงๆแล้วเนี่ยนกเองนะชอบอยู่เงียบๆนะมีเวลาว่างก็ไปพบปะให้กำลังใจพี่น้องเนาะเนี่ยวันนี้เพิ่งไปเยี่ยมรพสตโรงพยาบาลหัวโตหารนะคะอำเภอไทรจังหวัดอยุธยานะคะที่มาของสส
ค่ะ ก่อนเล่นการเมืองอ่ะทำอะไรมาก่อนทำอะไรมาก่อนคะทำมาหากินอะไรทำอาชีพอะไรคะ
ก็ทำงานธนาคารแห่งหนึ่งนะคะขออนุญาตไม่
โอเคได้
ไม่เอ่ยไม่ต้องเอ่ยไม่เอ่ยเป็นพนักงานธนาคาร
ทำงานแบงค์ทำงานแบงค์ ทำงานแบงค์แล้วลาออกมาช่วยเขาตั้งพรรคเสรีรวมไทยเหรอฮะ
ค่ะ ช่วงที่ก่อตั้งพรรคเสรีรวมไทยนะคะตอนนั้นเนี่ยมีการเริ่มพูดคุยกันในประมาณปี55นะคะ ที่ก็มีการวางแผนแล้วก็มาก่อตั้งจริงๆเนี่ยในปี 2556 ตามรัฐธรรมนูญปี 2500
อ๋อคุย 55 ตั้ง56
เอ๊ะ
ค่ะตามรัฐธรรมนูญปี 50 นะคะเราก็พยายาม กำหนดกรอบนะคะไม่ว่าจะเป็นโลโก้พรรคนโยบายพรรคหรืออุดมการณ์พรรคต่างๆนานาณเวลานั้นนะคะซึ่งก็ มีคุณไพบูลย์พึ่งทองหล่อนะคะที่เป็นหัวหน้าพรรคสมัยนั้นนะคะแล้วก็มารู้จักคุ้นเคยกัน ดิฉันเองเนี่ยรู้จักคนสนิทของท่านหัวหน้าพรรคนะคะ ก็ไม่ได้เพิ่งเข้ามาแล้วมาตั้งแต่ท่าน สมัครผู้ว่าแล้วนะคะก็ยังเคยไปร่วมประชุมที่ศูนย์เลือกตั้งผู้ว่ากทมที่รัชดานะคะนั่นแหละพอมาถึงเวลาที่ต้องก่อตั้งพรรคเนี่ยในวันนั้นเนี่ย29 สิงหา 56นะคะมีการเลือกกรรมการชุดก่อตั้งดิฉันเองแหละรับเลือกเป็นรองหัวหน้าพรรคนะคะต่อมาสักระยะหนึ่งหน้าปลายปี 56อะค่ะก็อาจารย์ไพบูลย์ พึ่งทองหล่อเนี่ย ก็ได้ลาออกนะคะ ประเด็นเนี่ยก็ดิฉันไม่ขอเอ่ยถึงดีกว่านะคะเพราะว่าการพูดถึงบุคคลภายนอกเกรงว่าจะไม่เหมาะสมนะคะลาออกไปทีนี้ด้วยกฎหมายเนี่ยดิฉันจะต้องขึ้นรักษาการหัวหน้าพรรคตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ 50 นะคะก็รักษาการหัวหน้าพรรคเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยๆก็ ดำเนินกิจกรรมของพรรคนะคะตามกรอบกฎหมายของกกต.กำหนดเพราะว่าพรรคเสรีรวมไทยเนี่ยมีการควบคุมของดิฉันเองของนกเองนะคะก็คือเราเนี่ยเป็น
อ่ะ
โอเค
นักเรียนที่ดีมากนะคะ
โอเค
อ่ะโอเค
โอเคโอเค
ที่ทำตามกติกาของกกต.ค่ะ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวคุณธนพรผมขอขมวดนิดหนึ่ง
อ่ะ
หมายความว่าเสรีรวมไทยประวัติของมันเนี่ย
มีมาก่อน
ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยเมื่อปี 2556 แล้วใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะเพราะเราก่อตั้งเมื่อ
สมัยนั้นใช้ชื่อเสรีรวมไทยหรือใช้ชื่ออะไรครับ
เสรีรวมไทยค่ะเพราะว่าการตั้งชื่อพรรคหรือนโยบายพรรคต่างๆเนี่ยก็ได้มีการเรียนปรึกษาท่าน เสรีพิศุทธ์ค่ะนะคะกว่าที่จะ
โอเคโอเค
ออกมาได้มันก็มาจนถึงปัจจุบันนะคะ
โอเค ด้วยความเคาร พเสรีรวมไทยมีประวัติการก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2556 สมัยนั้นคุณเสรีพิศุทธ์เตมียเวทเข้ามาร่วมในการก่อตั้งตั้งแต่ครั้งแรกเลยหรือเปล่า
ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยท่านเสรีพิศุทธ์เนี่ยก็ให้คำปรึกษาอยู่ ค่ะให้คำปรึกษาเป็นบางเรื่องนะคะอยู่ด้านนอกอยู่รอบนอกแต่การขับเคลื่อนพรรคเนี่ย
ให้คำปรึกษาโอเค
ค่ะ
โอเค
มีประเด็นในข้อกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยก็มีการพูดคุยกัน
อ่ะช่วงแรกเป็นที่
ดิฉันก็ไป
พูดได้ไหมครับ
ปรึกษา
ที่สำนักงานของเสรีรวมไทยซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆที่พักอาศัยของท่านหัวหน้าค่ะนะคะทุก
โอเค โอเคโอเค
อืม
วันค่ะทุกวัน
โอเคพูดได้ไหมครับว่าเสรีรวมไทยตั้งแต่ปี
อืม
2556 จริงๆมันก็คือพรรคของคุณเสรีพิศุทธ์นั่นแหละแต่ด้วยข้อจำกัดบางประการแกเปิดตัวไม่ได้จึงให้คุณไพบูลย์จึงให้คุณธนพรเป็นคนเปิดตัวมาจัดการในเรื่องของพรรคสมัยนั้นพูดอย่างนี้ได้ไหมฮะ
มันก็
ใกล้เคียง
50-50ค่ะ <laughs> ใกล้เคียงค่ะค่ะค่ะ
ใกล้เคียงนะใกล้เคียงนะใกล้เคียง
อ่ะใกล้เคียงนะอ่ะ
คราวนี้เข้าสู่ประเด็นเลยก็คือคุณเสรีพิศุทธ์กล่าวหาข้อแรกเลย สมัยให้คุณธนพรเนี่ยรักษาการหัวหน้าพรรคยักยอกเงิน
ค่ะ ค่ะ
ค่าสมาชิก รับค่าสมาชิกแล้วไม่ดำเนินการออกบัตรสมาชิกให้
โอ้ยประเด็นนี้นี่เป็นประเด็นที่ดิฉันเจ็บช้ำใจ เสียใจที่สุดค่ะคือเรียนอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนกระบวนการในการทำงานของพรรคเสรีรวมไทยอ่ะดิฉันยืนยันเลยค่ะว่าดิฉันเนี่ยทำมากับมือด้วยตัวเองและการรับเงินค่าสมาชิกพรรคแล้วไม่ นำไป ออกใบเสร็จการเป็นสมาชิกพรรคจะสมบูรณ์เมื่อชำระค่าสมาชิกพรรคถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะว่า
ครับ
ดิฉันไม่นำเงินดังกล่าวนี้เนี่ยไปชำระไปออกใบเสร็จเพื่อให้สมาชิก เป็นสมาชิกที่สมบูรณ์ทีนี้ถามว่าปัจจุบันนี้เนี่ยที่มีการ กล่าวออกมาตามข่าวนะคะว่าดิฉันเนี่ย ยักยอกเงินพรรคเนี่ยก็อยากจะกราบเรียนไปถึงทีมทำงานนะคะว่าก็อยากให้ตรวจสอบรายละเอียดให้ดีก่อนนะคะเพราะว่า ช่วงหลังปลดล็อกทางการเมืองเนี่ยทุกอย่างมันรุงตุงนางหมดเลยเพราะว่าดิฉันเนี่ยเป็นคนบริหารการตั้งสาขา4ภาคการตั้งตัวแทนทั้งหมด77จังหวัดเพื่อเป็นองค์ประกอบการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งทั่วประเทศคือเอกสารเป็นจำนวนมหาศาลมากซึ่งทำด้วยตัวคนเดียวนะคะ
โอเค
บางวันตี 3ตี 4ก็จะมีน้องๆพักช่วยทำงานค่ะ
โอเค โอเค โอเคโอเคเอากันตรงๆประเด็นดีกว่าคุณธนพรเขากล่าวหาว่ารับเงินค่าสมาชิกไปแล้วไม่ออกบัตรสมาชิกให้กับเขา
82,041 รายที่ท่านหัวหน้าเสรีพิศุทธ์บอกให้เงินไป
แล้วก็มีอีก 20,000 งอกมาด้วยตกลงจริงไม่จริงอย่างไรครับ
ที่เชียงใหม่อีก10 ราย
รับเงินมาจริงค่ะจากท่านเสรีพิศุทธ์ค่ะแล้วก็ดำเนินการออกใบเสร็จไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตั้งแต่ตอนนั้นเลยหรือตอนหลังคะ
ก็ประมาณน่าจะเป็นช่วง หลังเลือกตั้งค่ะประมาณเลือกตั้งอะไรประมาณนี้ปี62 ค่ะ
อ๋อช่วงปี62
แต่ดิฉันมีข้อมูลดิฉันก็ต้องไปดูในรายละเอียดเพราะว่าก็จดไว้ค่ะ
โอเคโอเคประเด็นที่ 2ครับประเด็นที่2คุณเสรีพิศุทธ์กล่าวหาว่าคุณธนพรนิสัยไม่ดีชอบยืมเงินคน
ค่ะ
เราไม่ค่อย
ยืมแล้วก็ไม่ค่อยคืน ยืมเสรีพิศุทธ์ไปร้านหนึ่งก็ใช้คืนแค่ 400,000 ยังค้างอยู่
400,000
600,000 แล้วก็ยังกล้าไปยืมเงินสสในพรรคยืมเงินจากสสเพชรถึง2ครั้งครั้งละ1 ล้าน
ค่ะ
เรื่องมันเป็นยังไงฮะ
ยืมแล้วไม่คืนหรือยังไงคะ
คุณ พี่ดนัยคุณรัฐค่ะการทำพรรคการเมืองนะคะ ตามที่ได้เรียนไว้ที่ฉันรักษาการมาตั้งแต่ปี56เนี่ยมันต้องมีค่าใช้จ่ายที่ดิฉันบอกว่าเราเป็นนักเรียนดีของกกต.เราไม่ทำอะไรที่นอกกฎหมายอยู่แล้วนะคะ5
ฮะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยดิฉัน ค่าใช้จ่ายเนี่ยดิฉันเป็นคนบริหารจัดการท่านหัวหน้าเนี่ยก็จะค่าน้ำค่าไฟของพนักงานแต่ค่าใช้จ่ายอื่นไม่ว่าจะเป็นค่ารับรองหรือค่า support ต่างๆเนี่ยนะดิฉันเป็นคนดำเนินการเองนะคะตอนนั้นเนี่ยเราก็ทำงานกันเพียงไม่กี่คน 4-5 คน ไปทำCSR มั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไปในนามส่วนตัวนะคะ
อืม
นามส่วนตัวณเวลานั้นก็มันก็ถือว่าเป็นการทำงานนะคะเป็นการทำงานนะคะในระหว่าง ที่เป็นรักษาการหัวหน้าพรรคนะคะ
อ่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับยืมเงินคะไอ้เรื่องยืมเงินเลยดีกว่าเพราะประเด็น
ตกลงยืมเงินจริง
อย่างนี้
ยืมเงิน
หรือเปล่ายืมเงินจริงหรือเปล่า
ค่ะการยืมเงินเนี่ยคือประเด็นการยืมเงินเนี่ยค่ะก็มีการไประบายให้หัวหน้าฟังนะคะว่าเราก็ค่าใช้จ่ายเยอะนะคะท่านก็เมตตานะเวลานั้นว่า เอาของพี่ไป เอาของพี่ไปใช้ก่อนค่ะเมื่อเดี๋ยวพอมีแล้วค่อยมาคืนไม่ต้องมีดอกดวงอะไรนะคะแต่ดิฉันด้วยความที่แบบ ยังไงล่ะคือเรา รับเงินมานะคะเรารับเงินมาเนี่ยเราก็ ไปให้พี่ชายช่วยเซ็นเช็คแล้วก็ทำประกันไว้ก็เท่านั้นนะคะแล้วก็มีการผ่อนชำระมาเรื่อยๆมันดิฉันมองว่ามันไม่ใช่การกู้ยืมเงินมันเป็นการทดลองจ่ายหรือเงินสำรองอะไรที่มาใช้ในการทำงานมากกว่าณเวลานั้นเข้าใจแบบนั้นนะแต่ดิฉันก็เจตนาดีว่าเรา
โอเคโอเค
เอาเงินเข้ามาเราก็ต้องคืนอะไรอย่างเงี้ย
โอเค โอเคโอเค
คือเหมือนเป็นการแบ่งเบาค่าใช้จ่ายของพรรคอะค่ะ
โอเค โอเคโอเคและที่บอกว่าไปยืมเงินสสเพชร2 ครั้งครั้งละ1 ล้านน่ะ
อ๋อ อันนี้เรื่องนานมาแล้วก็นี่คือมันก็เรื่องเดียวกันอะก็มาใช้จ่ายนะคะในการทำงานนะคะแล้วเรื่องนี้หลายปีแล้วค่ะเมื่อ2 วันนี้ดิฉันได้โทรไปพูดคุยกับสสท่านนี้แล้วท่านก็บอกก็นานแล้วนี่คืนไปนานหลายปีแล้วนี่ซึ่งเป็นเรื่องเก่านะคะพี่ดนัยคะเป็นเรื่องเก่า
ครับครับ
นานมากแล้วค่ะ
ครับ
หมายถึง
นะคะ
ครับ
เขียนนี่
แต่ดิฉันไม่อยากจะพูดถึงบุคคลภายนอก
อืม
ครับ
มันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะคะว่าเอาคนภายนอกมาออกในที่สาธารณะค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะ
อีกหนึ่งประเด็นคุณธนพรไปกล่าวหาคุณเสรีพิศุทธ์ว่าบังคับให้ลูกพรรครวมถึงคุณธนพร
เขียนใบลาออกล่วงหน้า
เขียนใบลาออกล่วงหน้าเว้นวันที่เอาไว้เฉยๆ2-3 วันก่อนได้ถามกับคุณเสรีพิศุทธ์ว่าจริงหรือเปล่าบังคับให้ลูกพรรคเซ็นใบลาออกล่วงหน้าจริงหรือเปล่าคุณเสรีพิศุทธ์บอกว่าได้พูดกันจริงแต่ไม่มีการให้เซ็นไว้จริงๆเลย
ไม่ได้ทำจริงแต่คุยกันจริง
แล้วยังไงกันแน่
ยังไงกันแน่มีเซ็นไหม
คือเรื่องนี้นะคะพี่ดนัยขอย้อนนิดเดียวนะคะคือ เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาดิฉันถูกกดดันอย่างหนักหน่วงให้ลาออกจากสสนะคะ
อืม อืม
อืม
เพื่อให้ลำดับถัดไปขึ้นมาแทนดิฉันก็นำเรื่องนี้ไปปรึกษาผู้ใหญ่หลายท่านนะคะปรึกษาผู้ใหญ่ท่านว่าเอ๊ะหนังสือตัวนี้มันจะใช้ได้ไหมนะคะปรากฏว่า
อืม
เมื่อ23ที่ผ่านมาที่มีประเด็นการชี้แจงก็ ดิฉันก็ให้ข่าวไปซึ่งประเด็นนี้เนี่ยไม่ได้ถูกให้ข่าวในวันนั้นแต่เข้าใจว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีการพูดคุยกันมานานแล้วก็อาจจะ มีการ ให้ข่าวเพิ่มเติมไปซึ่งวันนั้นดิฉันไม่ได้ให้ข่าวตรงนี้อาจจะเป็นการเข้าใจคลาดเคลื่อนมากกว่าค่ะแต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ทุกสื่อเนี่ยพยายามจะให้ความเป็นธรรม
โอเค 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 โอเค
ในที่สุดนะมันก็เคยออกจากปากดิฉันนะคะว่า
โอเค
มีการให้เซ็นใบลาออกล่วงหน้าก็ยืนยันว่ามีการเซ็นจริงค่ะเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมปี 62 หลังวันรายงานตัว
13 พฤษภา 62
หลังวันรายงานตัวการเป็นสสนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าถามว่าหลักฐานตอนนี้มีไหมเซ็นแล้วท่านหัวหน้าก็ได้เก็บรักษาไว้แต่ดิฉันว่ามันไม่น่าเป็นประเด็นนะคะเพราะว่าอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะที่ได้ยินมาจากเพื่อนสสนะคะก็พูดคุยกันว่าหลายๆพรรคเนี่ยก็มีการ
อืม
ให้เซ็นไว้นะคะแต่ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรก็เพื่อป้องกันไว้ว่าการไม่เคารพมติพรรคดิฉันว่ามันไม่น่าจะมีประเด็นในข้อกฎหมายนะคะเพราะว่าไม่รู้ลึกขนาดนั้นแต่ก็ยืนยันว่ามีเซ็นจริงค่ะ
โอเค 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 โอเคเอา
อ๋อมีเซ็นจริงอ่ะ รับทราบกันตามนี้
โอเคโล่งขึ้นระดับหนึ่งนะคุณธนพรเปิดพื้นที่ให้และกราบขอบพระคุณมากครับ
ได้
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะได้เท่านี้จริงๆนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ดนัยคุณรักค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ค่ะคุณธนพรนะคะโสมทองแดงสสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยอดีตรักษาการหัวหน้าพรรคก็ได้แจกแจงในประเด็นที่ท่านหัวหน้าพรรคพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้เธอก็อธิบายในมุมของเธอ
ฟังกันเอาเองก็แล้วกัน
อ่ะฟังแล้วก็ตัดสินใจกันเอาเอง